สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่อันก็อยากจะมาขอสัมภาษณ์น้องฝ้าย ค่ะสวัสดีค่ะน้องฝ้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือวันนี้คือตอนนี้น้องฝ้ายก็เข้ามาออกกำลังกายที่ยิม ได้ประมาณเกือบ2 เดือนแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วน้องฝ้ายรู้สึกยังไงบ้างคะที่รู้สึกยังไง กับการที่มาออกกำลังกายที่นี่ แล้ว
ค่ะก่อนแรกเลยคือ Faii เลือกที่จะมาที่ Dragon Gym เพราะว่าที่นี่อะค่ะคืออุปกรณ์เครื่องเล่นก็ได้มาตรฐานแล้วก็ทันสมัยแล้วก็ก่อนหน้านี้คือ Faii เองก็ออกกำลังกายที่บ้านออกบ้างไม่ออกบ้างคือส่วนตัวเองก็ไม่ค่อยมีระเบียบสักเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจที่เลือกที่จะมาที่ Dragon Gym แต่มาแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะคือเครื่องเล่นทุกอย่างคือมันตอบโจทย์เรามากอีกอย่างคือหลังจากเราเล่นไปเดือนสองเดือนแล้วเรารู้สึกว่า เรา แข็งแรงขึ้นกระชับขึ้นค่ะ แล้วก็มีวินัยขึ้นด้วย ค่ะ
ขอบคุณน้องฝ้ายมากเลย ทีนี้น้องฝ้ายอยากพี่อยากจะให้น้องฝ้ายแนะนำเพื่อนๆหรือว่า น้องๆที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายหรือว่ากำลังมองหายิมหรือว่าสนใจที่จะออกกำลังกายอยากให้น้องฝ้ายช่วยแนะนำน้องๆหรือว่าเพื่อนๆให้
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
ก็คือส่วนตัว Faii ก็แนะนำเลยนะคะที่ Dragon Gym มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนอีกอย่างคือหนึ่งค่ะถ้าเรามีความตั้งใจนะคะมีระเบียบวินัยคือเห็นผลแน่นอนสุขภาพเราดีขึ้นดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกค่ะดีทั้ง จิตใจแล้วก็ ทำให้เราร่าเริงแจ่มใสสุขภาพแข็งแรงด้วยมีผลค่ะมีผลต่อตัวเราเองค่ะเพื่ออนาคต
ขอบคุณน้องฝ้ายมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ